เอิ้นน้องเขยได้อยู่บ่
โอ้ เอิ้นน้องเขยบ่ อุ้ย เขิน
เขินแฮงแท้ผู้บ่าว โอ้ย กำลังมีน้ำมีนวลตัวหนู
แม่นอยู่บ่
พุ้นน่ะ โอ้ย เฮ็ดเอาเปาะอยู่
ยังวะ หลายสุดแล้วเว้ย
เว้าแล้วก็เว้าเถาะ อัน อยากกินขนมหมกแหม
เออ อยากคือกัน
อาจสิไปใส่อัน โตไปขึ้นต้นกล้วยคืออยู่สูงแท้แหม
โอ้ย บ่ได้ดอกเด้อ บ่ได้ดอกเด้อ จะมาใส่ข่อยเด้อ
เออ
เอาบ่ถึงดอก อย่าใส่กัน
เฮาก็ขึ้นบ่ได้แหม เบิ่งแม่บักสูง
ขาสั่นๆ
สาวอ้อย
เอ้า อุ้ย ผู้บ่าวมา
ผู้บ่าวข่อย
โอ้ เอาอยู่กับเอื้อยบ่สวัสดีครับ
แม่น
สวัสดีจ้า โอ้ย อย่ามา อย่ามา
ว่าสิ
พอดีเลย
มาเล่นนำสาวอ้อยนะ
มาติล่ะก็พอดีตวละเนาะ
เอ้ย พอดี พอดี ให้ใส่แน่เด้อ ผู้บ่าวไผนะ
ใส่ง่ายตัวมักย่อง
แม่นบ่
เอ้ย มักย่อง
เฮาสิเอิ้นว่าหยังกับผู้บ่าวบ่
อันหยังก็น้องเขย
โอ้ น้องเขยบ่
ซึมอีหยังกันเดี๋ยวนี้
โอ้
บ่ว่าแต่ว่าหยังดอกอ้าย
มาหยังนี่
มาเล่นนำสาวอ้อยครับ
มาเล่นนำสาวอ้อย
แม่นครับ
อันน้องเขยได้บ่ เอิ้นน้องเขยได้อยู่บ่
โอ้ เอิ้นน้องเขยบ่ อุ้ย เขิน
เขินแฮงแท้ผู้บ่าว
เขินเว้ยเนาะ
ก็ค่อยเตะปากเนี่ย
อันให้เอื้อยใส่ โอ้ ให้แม่ป้าใส่เนี่ยเป็นหยังล่ะล่ะ
เออ
ไปใส่ล่ะ
อันไปเก็บใบตองกล้วยให้แม่ป้าเนี่ย แม่ป้าเฮ็ดขนมสู่กิน
ไป อ้าย
ใบตองกล้วยบ่
เขิน
เออ ใบตองกล้วยเด้อ เอามาให้แน่ สิเฮ็ดขนมสู่กิน
บ่
เออ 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 ใส่ง่ายเว้ย เออ คือผู้นี้ คือแล้ว
น้องเอ้ย น้อง
เออ
เอ้ย มันคือไปโดนแท้
เออ มันไปจังไหน มันตกกกกล้วย
มันแล้วบ่ กกกล้วยบ่ฮึ
จักแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
เอา เอา
ใบตองกล้วย จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋แม่
นี่มันไปอยู่ไสมา
นี่เด้
นี่หยังนี่
ใบตอง
เอาใส่ตัวไปเอาใบตองกล้วยบ่แม่นบ่
เจ้าเห็นเป็นใบตองกรุงซั่นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย มันคือสอยปานสินหมอลำซิ่งแท้
เอ้า ก็บ่ฮู้แล้ว ก็บอกให้ไปเอาใบตองกล้วย เอาใบตองกล้วย
เออ เอื้อย เจ้าก็บ่บอกมันเนาะ ว่าเอาแบบใด
บ้านเมืองเอาจังซี่บ่มาอันเฮ็ดขนมสิห่อจังใด
เอาบาดนี้
ข้อยก็บ่ฮู้ เขากินซื่อๆ ตอนข้อยกินมันเห็นอยู่อันน้อยๆ ส่ำนี้เนาะ นี่ ข้อยเห็นมันอยู่น้อยๆ ส่ำนี้หนึ่ง ข้อยก็นึกว่า
เฮ็ดแนวบ่ล่ะนาง
บ่เอาหลาย
เนาะ เอาใบตองกล้วยแล้วเอาว่ามันอันสินหมอลำซิ่งมาให้กูบาดนี้
ใบตองกล้วยเป็นไดนี่
ก็ใบตองกล้วยล่ะ มันคือสอย สอยแท้
เอ้า ยามเห็นเพิ่นห่อนี่ ข้อยเห็นเพิ่นอยู่ส่ำนี้หนึ่งนี่ ห่อน้อยๆ ส่ำนี้หนึ่งเนาะ ข้อยเห็นส่ำนี้เนาะ
โอ้ย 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 กูว่าอยู่เฮือนกูคักแล้ว นี่มาคักกว่ากูอีกตัวนี้
เอ้า
จะมาพูดเอาเถอะเนาะ
สรุปจังได๋ สิเอาอยู่บ่
โอ้ย ห่อได้อยู่บ่
เออ
เฮ็ดได้
ห่อได้บ่
ข้อยผิดบ่
โอ้ย กู มึงพิจารณาเด้อ ผู้บ่าวน่ะเด้อ
ว่าสิมาเล่นนำผู้สาวก็
ไป ข้อยเอามันไปหาหมอก่อน
ใส่ใบอื่น
เอาไปปัวก่อนเด้อ
ใบตองกล้วยก็เอาใบตองกล้วยมาให้
ไป อ้ายคน
ใบตองกรุงบ่นี่
ไป
อู้ กูมาเงิดแท้ แต่ละคน พ้อแต่แนวดีๆ เฮ้ย หมดคำสิเว้า